สวัสดีค่ะเด็กๆ มาเจอกับครูสองอีกแล้วนะคะ ในทุกๆวันกับการเรียนการสอนแบบออนไลน์ในยุคสถานการณ์แพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนาหรือโควิด-19 นะคะสำหรับวันนี้วันพุธที่ 1 ธันวาคม 2564 นะคะ มีนัดกันเช่นเคยกับการทำแบบฝึกหัดกับครูสองนะคะสำหรับวันนี้ครูสองจะพาเด็กๆนะคะทำแบบฝึกหัดเล่มนี้เลยค่ะ ทักษะวิทยาศาสตร์ เด็กๆพร้อมกันหรือยังคะถ้าเด็กพร้อมกันแล้วไปเริ่มเรียนพร้อมๆกับครูสองเลยค่ะ
หลังจากที่เด็กหยิบแบบฝึกหัดทักษะวิทยาศาสตร์ขึ้นมาแล้วใช่ไหมคะครูสอนก็จะให้เด็กเปิดขึ้นมาที่หน้า 30 เลยค่ะ เรามาฟังคำสั่งกันนะคะ สังเกตภาพแล้วเขียนเครื่องหมายถูกลงในวงกลมใต้ภาพที่สัมพันธ์กับภาพกับภัยธรรมชาติที่กำหนดให้นะคะ เรามาดูข้อที่ 1 กันเลยดีกว่า เด็กๆเห็นภัยธรรมชาติข้อแรกไหมคะ ภัยธรรมชาตินี้มาจากอะไรคะ เด็กๆทายสิ มาจากฝนหรือว่ามาจากภูเขาไฟคะ คำตอบก็คือมาจากฝนค่ะ ให้เด็กๆทำเครื่องหมายถูกในช่องนี้เลยนะคะ และข้อที่2ค่ะ เด็กๆทายสิคะว่ารูปภาพนี้เหมือนกำลัง ไฟไหม้ป่าใช่ไหมคะ ฉะนั้นเป็นภาพที่1หรือภาพที่2คะ ภาพที่2ใช่ไหมคะ เด็กคนนี้กำลังทำไมคะ กำลังจุดไฟแล้วไปไหม้อะไรคะ ไหม้ต้นไม้ ให้เด็กทำเครื่องหมายถูกในช่องนี้เลย และข้อที่3ค่ะเด็กๆ เกิดจากอะไรคะ เกิดจากเด็กคนนี้ทำไมคะ ไปตัดฟืน ไปตัดต้นไม้ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นให้เด็กทำเครื่องหมายถูกในช่องนี้เลย หลังจากที่ทำที่หน้า 30 เสร็จแล้ว ครูสอนก็จะให้เด็กเปิดขึ้นมาที่หน้า 31 เลยค่ะ คือหน้านี้เลย คำสั่งนะคะ สังเกตภาพแล้วเขียน A B C และ D ลงในวงกลมใต้ภาพที่สัมพันธ์กับเงาที่กำหนดให้นะคะ เด็กๆมาดูข้อที่1กันเลยดีกว่า A คือภาพอะไรคะเด็กๆ เป็นภาพสามเหลี่ยมภาพนี้ใช่ไหมคะ ให้เด็กๆเติมตัว A ลงไปในช่องแรกเลย และช่องต่อไป วงกลมใช่ไหมคะ ดูซิวงกลมคือตัวอะไรคะ ตัว C ค่ะ ให้เด็กเขียนตัว C ลงไป และ รูปต่อไปค่ะ รูปนี้คือ ตัว D ใช่ไหมคะ คือรูปนี้เลย เป็นตัว D ก็ให้เด็กเติมตัว D ลงไป และรูปท้ายค่ะ รูปภาพนี้ตรงกับตัวอะไรคะ ตรงกับตัว B ให้เด็กเขียนตัว B ลงไป เรามาดูข้อที่2เลยนะคะ รูปนี้ค่ะ รูปกรวย รูปนี้ก็คือรูปตัว D dog ค่ะ ให้เด็กเขียนตัว D ลงไป และ รูปนี้ค่ะ สัมพันธ์กับตัวอะไรคะ ตัว B ก็ให้เด็กเขียนตัว B ลงไปนะคะ รูปต่อไปค่ะ รูปนี้เป็นสี่เหลี่ยมนะคะ เป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้า เป็นตัวอะไรคะ ตัว A ค่ะ ให้เด็กเติมตัว A และรูปสุดท้ายค่ะ เป็นรูปสามเหลี่ยมตัว C ค่ะ ให้เด็กเติมตัว C ลงไป หลังจากที่เด็กทำที่หน้า 31 เสร็จแล้วใช่ไหมคะ ครูสองก็ให้เด็กเปิดขึ้นมาต่อเลยที่หน้า 32 เลยค่ะ คำสั่งนะคะ สังเกตภาพแล้วเขียนเครื่องหมายกากบาททับภาพสิ่งที่มีรูปทรงต่างไปจากภาพที่กำหนดให้นะคะ เรามาดูข้อที่1กันเลยดีกว่า รูปทรงรูปแรกก็คือเป็นวงกลม เด็กๆทายสิคะว่าสีรูปนี้1 2 3 4รูปภาพไหนที่ไม่เหมือน รูปภาพวงกลมคะ สองเจอแล้วนะเด็กๆเจอยังเอ่ยถ้าเจอแล้วนะคะ คือรูปนี้ค่ะให้เด็กๆกากบาทเลยนะคะ ต่อไปข้อที่2ค่ะคือรูปนี้นะคะ รูปภาพไหนที่แตกต่างจากเพื่อนคะที่ไม่เหมือนเลยไม่เหมือนรูปทรง อันนี้ เด็กๆเจอยังคะคือรูปนี้ค่ะครูสองก็ให้เด็กๆกากบาททับภาพนี้ออกไปเลย และข้อที่3ค่ะ เป็นรูปสี่เหลี่ยมแบบนี้ อันไหนที่แตกต่างหรือไม่เหมือนคะไม่เหมือนรูปทรงของเพื่อนก็คืออันนี้ใช่ไหมคะ ให้เด็กกากบาททับเลย และข้อที่4รูปสุดท้ายค่ะ ข้อนี้ เด็กทายสิคะรูปไหนเอ่ยที่ไม่เหมือน รูปนี้ใช่ไหมคะให้เด็กๆทำเครื่องหมาย ให้กากบาททิ้งไปเลย หลังจากที่ได้ทำที่หน้า32เสร็จแล้วครูสองก็จะให้เด็กๆเปิดขึ้นมาที่หน้า33ต่อเลยค่ะคำสั่งนะคะ สังเกตภาพแล้วเขียนวงกลมล้อมรอบภาพสิ่งที่มีผิวสัมผัสเหมือนกับภาพที่กำหนดให้นะคะ ข้อที่1เป็นผิวสัมผัสเรียบใช่ไหมคะ ข้อที่1คือแอปเปิลเด็กๆทายสิคะรูปภาพไหนเป็นผิวสัมผัสที่เหมือนกับรูปภาพข้อที่1มาเฉลยพร้อมๆกับครูสองเลยนะคะ คือรูปนี้ค่ะครูสองก็ได้เด็กๆวงกลมแตงโมไปเลยนะคะ ผิวสัมผัสเหมือนกับแอปเปิลเลย ข้อที่2ค่ะ เป็นโต๊ะเรียนเด็กๆเจอไหมคะ รูปภาพไหนคะเป็นรูปภาพที่มีผิวสัมผัสเหมือนกับภาพที่กำหนดให้ ครูสองเจอแล้วเด็กๆเจอยังคะคือรูปเก้าอี้ค่ะให้เด็กๆวงกลมเลย และข้อที่3ค่ะ เด็กๆเจอไหมคะนี่ผ้าขนหนูสิ่งไหนที่เหมือนคะผิวสัมผัสเหมือนคือรูปนี้ค่ะก็ให้เด็กๆทำเครื่องวงกลมรูปภาพนี้เลย และข้อที่4ค่ะเด็กๆเด็กเจอหรือยังคะสองเจอแล้วก็คือรูปนี้ค่ะ ให้เด็กๆวงกลมไปเลย หลังจากที่เด็กทำที่หน้า33เสร็จแล้วครูสองก็จะให้เด็กๆเปิดขึ้นมาต่อเลยค่ะ ที่หน้า34เลยค่ะ คำสั่งนะคะ สังเกตภาพแล้วเขียนเครื่องหมายกากบาททับภาพสิ่งต่างๆตามที่โจทย์กำหนดให้นะคะ รูปภาพที่1นะคะข้อที่1เห็นไหมคะรูปภาพนี้ คำสั่งนะคะ สิ่งที่อยู่บนสุด เด็กๆดูสิคะสิ่งไหนที่อยู่บนสุด คือน้องหมีใช่ไหมคะให้เด็กๆกากบาทน้องหมีเลยค่ะ แล้วเรามาดูข้อที่2กันต่อเลยดีกว่า ข้อที่2นะคะ เด็กๆดูรูปภาพเรามาฟังคำสั่ง สิ่งที่อยู่ตรงกลาง เด็กทายสิคะสิ่งไหนที่อยู่ตรงกลางคือ แปรงสีฟันใช่ไหมคะ ให้เด็กๆนี่เลยกระบาดทับไปเลยแล้วข้อที่3เห็นรูปภาพไหมคะ คำสั่งสิ่งที่อยู่ล่างสุด สิ่งไหนที่อยู่ล่างสุดคะเด็กๆ ตะกร้าใช่ไหมคะ ให้เด็กกากบาทไปเลย นะคะ หลังจากที่เด็กทำที่หน้า34เสร็จแล้วครูสองก็ได้เปิดขึ้นมาที่หน้า35เลยค่ะ คำสั่งสังเกตภาพและระบายสีภาพที่มีน้ำหนักเบาที่สุด เด็กๆดูนะคะ ข้อที่1มีดินสอ1แท่ง อันนี้ก็มีดินสอ2แท่งกับกล่องดินสอ และภาพนี้ก็มีดินสอ2แท่งใช่ไหมคะ3รูปนี้รูปไหนเบาที่สุดคะเด็กๆ คือ เฉลยพร้อมกับครูสองเลยค่ะ คือรูปนี้ค่ะ ดินสอ1แท่งก็ให้เด็กๆระบายสีดินสอ1แท่งช่องนี้เลยนะคะ เรามาดูข้อที่2กันเลยดีกว่า อันนี้มีสีนะคะ มีสีน้ำ แล้วก็อันนี้มีพู่กัน แล้วก็อันนี้มีสีเต็มถังเลย เด็กๆว่าสิ่งไหนคะที่เบาที่สุด มาเฉลยพร้อมๆกับครูสองเลยนะคะ คืออันนี้ค่ะพู่กัน ก็ให้เด็กๆระบายสีพู่กันเลยนะคะ และเรามาดูข้อที่3กันเลยดีกว่านะคะ มีทุเรียนแอปเปิลแล้วก็ มีผลไม้ลูกน้อยๆลูกนี้ใช่ไหมคะ เด็กทายสิคะว่าลูกไหน ที่เบาที่สุดคะ ผลไม้อันนี้ค่ะ ให้เด็กระบายสีเลยนะคะ ระบายสีรูปนี้ และรูปข้อสุดท้ายค่ะ เห็นไหมคะ มีเหยือกน้ำ แก้วน้ำ ใส่น้ำ แล้วก็มีถังน้ำ รูปภาพไหนที่เบาที่สุดคะ คือรูปนี้ค่ะ ที่ว่าน้ำใส่ในแก้วน้ำ ก็ให้เด็กๆระบายสีให้ครูสองเลยนะคะ สำหรับวันนี้ครูสองก็จะให้เด็กๆนะคะทำหน้าที่30ถึงหน้าที่35นะคะ เด็กๆอย่าลืมส่งคลิปและรูปถ่ายตอนเด็กๆนะคะทำแบบฝึกหัดมาให้ครูสองดูด้วยนะคะครูสองรอดูอยู่ค่ะสำหรับวันนี้ครูสองขอลาไปก่อนนะคะเด็กๆ สวัสดีค่ะ